สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
อ่าสวัสดีครับ วันนี้พบกับ OverSeer Channel วันนี้เราจะมาในรูปแบบอ่า deckprofile เกมการ์ด Rebrith for You นะครับผม อันนี้จะเป็นซีรีส์อ่า Isekai Quartet นะครับผม ในซีรีส์เรื่องนี้นะฮะ ก็จะมีตัวการ์ตูนนะครับผม อยู่หลายเรื่องนะครับ มีหลักๆก็จะมี Re:Zero โคโนซิบะอ่า Overlord อีกอันนึงผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมชอบนะครับ เป็นเอมิเลีย ผมตั้งชื่อ deck นี้ว่าเอมิเลียเลยแล้วกัน แต่ว่าเกมนี้นะครับผมจะมีตัวเริ่มหนึ่งตัวตอนเริ่มเกมนะครับผม ตัวเริ่มของผมนะครับ จะใช้เป็นเมกุมินนะครับผม เมกุมินผมจะใส่ใน deck ทั้งหมด สี่ใบนะครับ เทคของเมกุมินนะครับผมเขาบอกว่าอ่าตอนตีครับเราสามารถ tap tap ถ้าเรา tap เขาในการโจมตีครับเราจะได้บวกหน้าหนึ่งศูนย์นะครับผม เป็น text auto นะจ๊ะ แล้วก็มันบอกว่าถ้าตอนเขาสไลด์ลงหลังครับ แล้วแรกเราตั้งอยู่นะครับ บังคับนอนทั้งหมดนะครับผมอันนี้คือเทคเสียของเมกุมิน ต่อมา ผมก็ใส่สี่ใบเหมือนกัน Darknet นะครับผม Darknet หน้าสองตูดสามนะครับ แต่ว่าถ้าเขาเลเวลหกนะครับ ถ้ามี damage หกและแถวอ่าหกนี่นับ damage และแถวหลังรวมกันนะครับผม ก็ถ้ามีหก dam นะครับ Darknet จะบวกสี่นะครับ ต้องยืนแถวหน้านะ Darknet จะยืนตูดถึงเจ็ดเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สูงมากนะครับผม แต่หน้าตีสองก็ต้องใช้ partner attack ในการโจมตีนะครับ อันนี้เป็นคลิปจัด deck เสร็จแล้วนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องการเล่นนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เป็นท่านอาอูนโกนะครับผม เวลหกเหมือนกันอ่าถ้าเขาอยู่แถวหลังนะครับผมเขาจะเชียร์ข้างหน้านะฮะบวกหนึ่งนะครับผม ก็หมายความถ้า Darknet ยืนเจ็ดแล้วอันนี้บวกหนึ่งก็แปดเลยครับผมก็ยิ่งใหญ่มากๆ ต่อมานะครับผมเป็น blocker ใส่สี่ใบเป็นน้องแรมนะครับผมคือปากาศนะครับผมยกเลิกการโจมตีหนึ่งครั้ง ต่อไปตามมันติดติดเลมกับแรมนะฮะแรมแรมเวลสามนะครับ ถ้าเช็คได้นะครับเป็นเทคสายฟ้า จะบอกว่ายิงศัตรูหนึ่งใบนะครับ จะเป็นแถวหน้า เอ้ยยิงได้แค่แถวหลังนะครับผมเลือกยิง ใส่สี่ใบเหมือนกัน อันนี้ก็ตามมาเหมือนกัน คนนี้ผมเปิดฟอยล์ได้ใบหนึ่งเนี่ย ก็คนนี้เทคก็เหมือนน้องแรมเลยครับผม เอ้ยเหมือนเล่มเหมือนเล่ม เออแรมมันหัวแดงเนาะโอเคครับ ก็เหมือนกันเลย ก็พลังหน้า defense เท่ากันหมดเลยนะ สองตัวนี้ ถึงเหมือนกัน คนละชื่อไม่ซ้ำ ต่อมาเป็นวานิลานะครับผม อ่าซูบารุ ของรีซิโร่นะครับผมก็ หน้าสี่หลังแปดคอสามนะครับ ถือว่าโอเคครับ เป็นวานิลาที่ใช้งานได้ ต่อมาเป็นคาซึมะคาซึมะเดส ยกเลิกสายฟ้านะครับผมก็จะมีสัญลักษณ์อยู่นะฮะเขาจะมีกากบาทอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์สายฟ้ากากบาทข้างหน้าและสายฟ้าข้างหลังก็คือยกเลิกสายฟ้านะครับผมยกเลิกการเช็คสายฟ้าจากหัวกองนะครับผมอันนี้ แล้วก็ ต่อมาถึงคนนี้ ถึงคนนี้บอกว่าเมื่อเราเช็คได้เขาลงมานะครับ จะทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมลงมาจั่วหนึ่งนะฮะ สร้างมือนะครับหน้าสี่หลังห้านะครับผมดี ต่อมา อาเบโดครับผม อาเบโดใส่ไว้ใบเดียว ชอบเออใส่ไว้ใบเดียวนะมันไม่ค่อยได้ใช้งานมันเล่นเกมการ์ดจับคู่เกินไป จะเป็นอาเบโดยืนข้างหน้าแล้วมันบอกว่าถ้ามี R อยู่ข้างหลังนะครับ take continue ครับบวกหน้าสองนะครับผมจะเป็นหก หกนะครับผม ต่อมาเทคคนนี้ครับทาเนียใส่ใบเดียวด้วยเพราะเทคเขาบอกว่าถ้าเช็คลงมาเราสามารถเตะแถวหลังหนึ่งใบนะครับไป Energy ได้ ก็ ขอสี่ห้าห้าก็ไม่ไม่ค่อยดีมากนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ booster นะครับผมอันนี้เป็น ที ดี ผสมกันนะฮะอันนี้ครับผม อ่าตัวตัวปิดนะฮะเรียกว่าตัวเล่นเลยแล้วกันอควานะครับผมอควาเขาบอกว่า ถ้าเห็น Climax Link นะครับผมรีเบิร์นะฮะ Climax Link Climax Link ไปไหนมา ชื่อ สักครู่นะครับ Climax Link บินไปไหน โอเคครับผมกลับมาแล้วมีกี่ไคลแม็กมันบินไปนะครับผม Climax Link นะผมลิงก์กับใบแนวนอนนะฮะถ้าลิงก์เขาลิงก์ด้วยกันนะผมเทคของพวกเขาก็คือ ถ้า land เรานะครับนอนหมดเราจะถ้าต่อตัวที่ตีล้มนะครับผมเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับผมก็เป็นห้าเก้าห้าสิบไปนะครับตีตีล้มสามตัวก็ได้จั่วสามใบประมาณนั้นแต่ถ้าเรามีแดนมี land stand อยู่นะครับผม land อ่ะเกมเป็น land แล้วกันยังไม่ได้สอนเล่นไว้ ก็จะต้องทิ้งมือหนึ่งอ่ะเป็นการจั่วทิ้งจั่วทิ้งไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อมา อันนี้ข้ามไคลแม็กซ์ไว้ก่อนเทคของเอมิเลีย อันนี้ผมใส่สองใบครับถึงผมจะชอบมากแต่ว่าการใช้งานมันก็ต่ำอยู่นะ เอมิเลียบอกว่าเห็น Climax Link นะครับจะบวก อ่าหนึ่งนะครับต่อการ์ดสองใบใน level zone และ damage zone อ่า damage zone และแถวหลังเรานะครับผม ก็ถ้ายิ่งเจ็บเยอะเอมิเลียก็จะตีรุนแรงขึ้นนะครับตีมากสุดก็น่าจะได้ที่แปดนะครับผม โอเคต่อไปไปดูไคลแม็กกัน ไคลแม็กผมใส่สี่ใบนะครับผมเป็น Climax Explosion นะครับผม Explosion คือบวกหน้าหนึ่งหลังหนึ่งตลอดนะครับ ทุกครั้งที่ตี แล้วบอกว่าถ้าเช็คเขาได้นะครับผมจะทำการยิงใส่แถวหลังทั้งหมดเลย เอ้ยไม่ยิงทั้งหมดเลย ยิงตาม damage zone ที่เจ็บอยู่นะครับ ถ้าเจ็บสามก็ยิงได้สามตัวนะครับ เลือกเอานะครับผมว่าจะยิงใคร ไม่ได้ยิงได้ทั้งหมดนะ ยิงตาม damage อันนี้ครับผมไคลแม็กอีกอันนึงใส่ได้เอ่อเกมนี้บังคับใส่แปดก็ผมก็ใส่มาก็จะเป็น อ่ามันบอกว่าถ้าเช็คได้จะได้ heal หนึ่งนะครับผม heal หนึ่ง damage นะฮะจาก damage zone แล้วก็ text con นะครับเขาจะบอกว่าอ่าตัวที่ตีครั้งแรกนะครับไคลแม็กใบนี้จะบวกให้หนึ่งนะครับแล้วครั้งที่สองก็จะไม่บวกอีกแล้วนะก็เป็นศูนย์นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็น deck อ่า Isekai World Quartet นะครับผมก็เดี๋ยวทิ้ง list ไว้ตอนผมพูดเสร็จแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม